โอ้อย่าเห็นกูแพนเดอร์ อย่าเห็นกูแพนเดอร์ โอ้มันมีทุกอย่างเลยไงวะตอนเนี้ย
ทางเรามันคุมเกมไม่ได้
รถถังเรามันไม่ยอมขยับเข้ามา
จุดยิงรถถังใหม่มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วหรือเปล่าครับ
434แตก
เปลี่ยนหมดแล้ว
งั้นผมต้องไปฝึกใหม่ สักพักหนึ่ง
คุณโมโจ drop นี่เลย supply คุณโจเลย
ไม่ได้ไม่ได้ hotspot วางแล้ววางแล้วมันเล็งเราอยู่ต้องเบนไปทางอื่นก่อนไม่ก็ต้องไป
เราจะยิงรถถังกัน ชิบหายเลย
flank มันไกลๆจากตรงกลาง
smoke แม่งก่อนเลยไหม
ตรงนี้ไม่ได้เลยอะ
ดู
ไม่ก็ smoke ก่อนเออคายูชามาวะ
คายิชามา โอ้ยสุดยอด
แกลลี่มันอยู่หลังรถถัง รถถังแพนเตอร์ข้างหลังเรา
โอ้ยเหี้ยอยู่อะไรระเบิดวะ
เออ Panther ข้างหลังใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว Panther ข้างหลัง
mark ไว้ก่อน
เดี๋ยวผมมานะครับเข้าแป๊บนึง
ยิง engine ให้แม่งพังเลย ยิงให้แม่ง engine ดับอะ แล้วมันจะขยับไม่ได้มันจะกลัว
ผมเห็นแค่ข้างผมเห็นข้างผมไม่เห็นหลัง
ทำนี่
ไอ้ยา
ผมทำสล็อตว่างให้สกอตกัน
มันมาแล้ว
เอ๊ะเอา แล้วขาดใครมั่งขาดคุณป๊อปใช่ป่ะป๊อป
ใช่ มันเข้าไปในตึกคุณแล้วคุณโซ
เดี๋ยวมันมาแล้วช่วยด้วย
คนเดียวคนเดียวมีคนเดียวผมดูอยู่ตึกตรงข้าม
มันมาพี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห ผมเพียบเลย
รถถังไปยังไงจะได้จัดการรถถัง cover ให้หน่อย
นี่ต้องเอา เบิ่มเบิ่มมาไซ
เอลิสันอยู่นี่
magazine เบิ่มเบิ่มมา ไม่มีใครกันเลยช่างแม่งไม่ต้อง no retreat
ผมมันโดนจาก tower กันอยู่ <laughs> มุมมันดี นะโซ
no retreat ออมมุก รถถังมันเยอะจังว่าทำไม mark แม่งมีตั้งสี่ mark เลย
ที่แพนเตอร์มาแล้ว
ผมไป สกิดหนวด Panther แล้ว
ไปสะกิดของแพนเตอร์มันหันมาแล้ว
ไปกินหนวดแมวแล้วเหรอ
โดนเรียบร้อย
ก็ว่าวิ่งลงรูมันได้ไงวะเยอะแยะอ๋อแม่งแกลลี่อยู่นั่น รอแคมป์แกลลี่นั่น
โอ้ยเฮีย โผล่ปุ๊บโดนยิงปั๊บเลยแม่งเลย
เป็นแกลลี่เลยเกิดมันเฟสสุดท้ายพอดี ไม่ทันแต่ว่า
มาโจมาโจขอ supply
ข้างหลังคุณใต้ตึก
ตรงนี้หน่อย ใต้ตึก
หายไปแล้วเหรอ
โอเคถึงอยู่
โอ้นั่นมันอะไรวะนั่นมันสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Panther
เมื่อไหร่ใครจะฆ่ารถถังได้
ไอเล็กเลย
แม่ไอ้นี่รอดอ่ะ Come on fast fast loader fuck ไม่มี
ตีจะ ขาดดิสักนัด
loader ให้กูเลยเวน รถถังมาอีกคันนึงแล้ว
โจอยู่ไหนล่ะ
Tiger มาทางขวา
โอ้
แม่งเยอะมากเลย
ผมกำลังวิ่งโจแป๊บ
เอ้ยมัน
มันคันอะอยู่บนเนิน
โอ้ โอ้รีลงเนี่ย
พัง เดี๋ยวไม่ทันละ Tiger ก็มา Tiger มาทาง west
Artillery มันเริ่มเต้นงานแล้วละ
เอาคืน
กำลังไปตอน เนี้ย
Medic medic medic
Tiger Tiger อยู่นี่
โอ้อย่าเห็นกู Panther อย่าเห็นกู Panther โอ้มันมีทุกอย่างเลยไงวะตอนเนี้ย
ถังเรามันคุมเกมไม่ได้
รถถังเรามันไม่ยอมขยับเข้ามา
Enemy Tiger Tiger west west
ไม่
south west Tiger
ผม ไม่ผมใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ได้
ได้ยินอยู่
ได้ครับได้ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งมาเต็มเลยเนี่ยตรงคาสาลีแม่งวิ่งมาเต็มเลย MG ผมอยู่ไหน
โอ้แล้ว ไอ้ที่รถถังมันกดดีว่ะ ทีสามสี่ยัง
เราหาลากวิ่งมาไม่ได้เหมือนกันอ่ะวิ่งผ่าน
ทีสาม
34กูทำเหี้ยอะไร
ทุ่ง
ที34ยังหามุมยิงไม่ได้เลยเนี่ย
จุด34มันต้องขึ้นเนินมาไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ยากไปเยอะ
เฮ้ยแกรี่ไปอยู่ตรงพินอีกอันตรงว่าตรงเนี้ย เอาตรงนี้ตรงนี้
วางรถถังมาก่อนกัน
Tiger south west Tiger south west
มันมีสองคัน
ผมเป็นสองคัน ทอีสก็มีทเวก็มาเหรอ ไอ้เหี้ย
Tiger south west
สอง
มันจะชนกับไอ้T34อ่ะ
จุดยิงรถถังใหม่มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วหรือเปล่าครับ
T34แตก
เปลี่ยนหมดแล้ว
งั้นผมต้องไปฝึกใหม่ สักพักหนึ่ง
คุณโมโจ drop นี่เลย supply คุณโจเลย
ไม่ได้ไม่ได้ hotspot วางแล้ววางแล้วมันเล็งเราอยู่ต้องเบนไปทางอื่นก่อนไม่ก็ต้องไป
เราจะยิงรถถังกัน ชิบหาย
flank มันไกลๆจากตรงกลาง
smoke แม่งก่อนเลยไหม
ตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
ดู
ไม่ก็ smoke ก่อนเออคายูชามาวะ
คายิชามา โอ้โหสุดยอด
แกลลี่มันอยู่หลังรถฟ้า น่าจะ
ผมปา smoke ใส่
ทำลายเลย
ยิงได้แต่ track
หันตูดเลย
หันตูดให้ด้วย
ขับกำลังจะขับไปขอบแมปอยู่
เนี่ยมันจะไปชนกับ T34ข้างหลังอ่ะ AIF
มัน
คนนี้เล่นแล้วรู้เยอะแม่งสปายชัวร์
reload มัน reload กระสุน
หรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ยิงยางได้เลย ทำไมไม่มีอะไร
ว้าว
รถเราไปแล้ว
ตายหมดทุกคันแล้วเหรอ
พูดแล้วอยากเล่น IS เลย แม่งกดคืน
ไอ้ต้นไหน
ไทเกอร์ตรงที่ผมมาตายยัง
ต้นไหนมีรถถังอีก
อ๋อตรงนี้ไทเกอร์ตรงนี้พังแล้ว
ไม่ตายนี่หว่าไอเวน
ไทเกอร์ซาเวสไปแล้วนี่ เหลือตรงไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ยังขยับอยู่เลย
อ๋อ ข้างหลังเหรออ๋อด้านหลังเหรอ นึกว่าเอ้านึกว่า อ๋อ T34ซากเวนเอ้ยซาก T34
นี่ครับ
เออ
เออของใหม่อยู่
อ้าวคุณเชฟไปยิงเพื่อนเหรอ
ใช่เหรอ
เอ๊ะทำไม
ด่า ก็ด่าให้เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยอ๋ออันนั้นตอนปืนใหญ่ลงนัดแรก
คุณโมโจทำไมผมใช้ไอ second load เอาไม่ได้อะ
ผมจะตอบไงดีอะ
bomb run มาเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านทุกคนวิ่ง
run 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 run
ตอนเข้าใหม่มันหาย
Run bitch run อ้า เกือบ
แดงแป๊ดเลย
เห็นที่ไหนข้างหลัง
ด้านหลังเราอ่ะ
ว่าแล้ว
โอ้
ด้านหลังเราอ่ะ
จริงเห็นแล้ว
คุณโมโจผมไม่ได้เอาที่ซ่อมมานะ
อ่า
มันเกิดไม่ได้อะเกิดด้วยที่ซ่อมไม่ได้
แต่ นี่ก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ
ตายแล้วตายแล้วมาคนเดียว
เออแล้วนี้มันปรับใหม่เปลี่ยนที่นั่งโคตรช้าเลยอะ
ไม่ให้เล่นโซโล่ไงแต่ก็ยังเล่นโซโล่เหมือนเดิม
เออ ลำบากชิบหายตอนเนี้ย
อาจจะกากหน่อยนะไม่ได้เล่นมา3-4
อ่า
เดือนแล้ว Tiger ว่ะ
We kinda need help at
เห็น Tiger ตั้งแต่ไกลเลยแม่ง
ใน windmill เนี่ยยังไม่
windmill, please.
เห็นปะ
ตาย
ไม่รู้ซากหรือเปล่า200
ได้ปะ
200เออใช่ใช่ใน windmill โคตรไกล
โอ้
ยิงไม่ได้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยน
ไอ้
เห็นแต่ส่วน
recon
ยิ้มได้
ด้านบน turret มันอะ
กู
เดี๋ยวต้อง
recon เราอยู่ไหน
mark มันเนาะเนี่ยตรง ping เลย
Please, someone need to take out that artillery.
มันไปอย่างตรงเนี้ย
อะไรนะ ก็อยู่ตรงกลางวงอะไรดิ
Recon ไม่เป็นงานเลยเว้ย Recon สนุกกับการยิงคนมากกว่าการไปหาข้อมูลศัตรู เอาละเดี๋ยวผมจะเข้า windmill คุณ cover ผม
ไม่ไหวแล้ว
suppress หน่อยยิง suppress มาหน่อย
บนข้างบนบนชั้นสอง
เอาระเบิดไป ไอ้เหี้ยระเบิดทำไมรัสเซียขว้างระเบิดสูงจังวะ ขว้างไม่เข้าเวน
ระเบิดไบอาร์ซ <laughs> ระเบิดนี้เอาไว้ปาสูงสูง
ขว้างโคตรสูงเลย เอาไหม
<laughs> ผมยิงสกัดไอ้ชั้นสองอยู่ เป็นซุปไก่แล้วตอนนี้
ระวัง Tiger ที่อยู่ตรง mark ด้านหน้านู่นเลยนะ
อ๋อมันล่วงมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
เออ
มันมา
ไปทางขวาใช่ไหม
Need someone to take out the artillery, man.
เป็นรถถังอะไรอะพอรู้
ยังมองไม่เห็นอ๋อ Tiger Tiger เห็นเมื่อกี้เห็นแป๊บหนึ่ง
โอ้ยปืนใหญ่แม่งลงดีว่ะต้องยิงมันคืนนั่นเนี่ย
เห็นแล้ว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 มันหันมาดูเรามันดูเราด้วยมันดูเราด้วย
คุณต้องยิงมันอ่ะและ recon คุณดูทำเหี้ยเลย
ซ้ายหันปืนซ้าย โอเคมันไม่ได้ยิงเราทีหันปืนซ้าย178
อะไร
เออตะกี้ผมเห็นมัน drop garry
ข้างล่าง โอ้ยเวน
มองเราแล้วมองเราแล้ว
garry ไปนะ มัน drop garry ไปทางขวา
เออ
ปืนใหญ่ลง
โดน track
กระสุน Tiger
โดนล้อมัน
ฉลับมาโดน
พูดผิดมัน drop supply ลง east โคตรไกลเลย
400 เมตร
อุ๊ย ยิงแม่นเหรอ
ผมว่ารถถังไปห้องบนดีกว่า <laughs> มั่วแล้วมั่วกันแล้ว
โอเคพังแล้วพังแล้ว
เรียบร้อย เอาเว้ยสู้ได้
ไม่มีที่ซ่อมนะบอกไว้ก่อน
ไม่ใช่มีที่ไม่ใช่ engineer วะมาซ่อมรถถังดิ
เป็นไรไม่รู้
โอ้ยอาร์ตี้แม่งเอ้ยกูมาเดินไปไม่ถึงไหนก็ตาย
ไปกันหมดเลยตรงนี้มันลงอ่ะ
recon กู ทำอะไรอยู่
ปืนใหญ่แตกแล้วไอ้เหี้ย นี่ลงใหญ่เลย
มีทหารทุ่งหญ้ามาด้านขวา
โอ้ยแม่งเอ้ยเละตรงนี้
ไกลๆคนหนึ่งหมอบมาแล้ว
เราเอารถบรรทุกไป sneak ฐานมันดีไหมเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอาเส้นฮิตไปเลยดิ
พวกคุณมีใครเป็น engineer ไหมมาซ่อมรถถังได้
คุณอยู่ไหน
อยู่ในจุดเลยอ่ะ
อยู่ในที่มืดเลย
อยู่ข้าง windmill เลย
ซ่อมไม่ได้ เข้าไม่ได้ไอ้
เละ
ตรงนี้มีคนวิ่งมาอยู่
แม่งมันปืนใหญ่ปืนใหญ่ลงปืนใหญ่เรา
ได้ได้
ตรงวิ่งวิ่งในทุ่งหญ้าเนี่ย
ยากเลย
อยู่นี่ละ
windmill นี่คือเละชิบหายเลย artillery ลงกันมันเลยอ่ะ ดูได้แต้มคนยิงเดียวแม่ง600แล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ก็อีกคันหนึ่งโมโจซ้าย159
เนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่ทันเดินเลยสัตว์เอ้ย
มันยังไม่เห็นเรา ไอ้เหี้ยติด
โคตรเหี้ยติด
แล้วไม่นะ
เดี๋ยวผมขยับให้เดี๋ยวผมขยับให้
ถอยหลังนิดนึงอ่ะคุณต้องถอยหลังนิดนึง
โซเวียตมันมีสิ่งก่อสร้าง อะไรบ้างเนี่ย construction อะไรบ้างคุณบ๊อบ
ยังไม่ทันดูเลยคุณโจไอ้เหี้ยแม่ง
กำแพงสังกะสี โอ้ artillery ลงอยู่ได้เดี๋ยวกูไม่ทำเฮียอะไรกันไม่ได้
แตก
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเอารถสะพานไปส่ง
ถังโคตรช้าเลย เห็นหรือเปล่า
ถอยถอยอีกถอยอีก
โอ้ยเจ็บ
คุณด่า recon เนี่ย
เพิ่งพันแผลสุดข้างไหนมาอีกอะ
ไม่ได้อ่ะ
ย้ำให้ recon ได้ใช่ว่าไปยิงอ่ะที่
ไอ้เหี้ยเด้งเด้ง
เร็วด้วยไอ้เหี้ยแม่งมีคนซ่อมให้คุณยังเนี่ย
อยู่แล้ว
ไม่มี
เด้งเด้ง
แตก
เอเมอร์กำลังไป
แตก
อ๋อซ่อมรถเหรอ
น่าจะโดนนัดหนึ่งแล้วเมื่อกี้เออ
โดนแล้ว ดีนะมันเบา
เอ๊ะเด้งเด้ง
เอาดิเอาดิ
พังเอ
เออ ยิงหน้ากับไอเอส
เพราะคนมาเต็ม
ไอ้นั่นไม่มีไทเกอร์ดาว
นี่เลือดรถถังเราคือโดนนัดหนึ่งไปเลยอ่ะแม่ง อ๋อมีคนซ่อมให้ ทหารวิ่งมาฝั่งขวาเยอะ
วางพิมพ์เขียว repair station เลยเอา
คันตรง mark นะ
supply ไปส่ง
ลองมองให้
อะไรชิบหายตอนเนี้ยมึน
ยิงขวาก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมดูซ้ายให้
มีคนซ่อมอยู่ข้างหลังเลยยังถอยหลัง
ใช่ใช่ มี คนป๊อปซ่อมให้อยู่
ตรง mark อ่ะเพื่อนบอกมันอยู่ตรงถนนแดงตรง mark เนี่ย
It looked like one of you were almost taking it.
ขวาเริ่มเงียบแล้ว
ไม่มีถังลมอ่ะ
อ๋อเกมสเกลกูไม่ไหวแล้วแม่งไอ้บุกกูซะเหี้ยมันเลยเมื่อกี้
เอ้ยมีคนยิงผมจากด้านขวาอ๋อด้านซ้ายก็ยิง
ดูสะ
STG ในถนน พัสดุมาส่งแล้ว
มันมี sniper อยู่แถว OP Squad I อ่ะโดนยิงกดหัวอยู่เมื่อกี้
หายไปแล้ว OP หายไปแล้ว
เห็นละเห็นละ
แกเราไม่มีแกลลี่ด้วยใน windmill
ตายหนึ่ง
รถถังอีกแล้ว
มีสะพายไม่มีนี่หว่า
รถถังถอยแล้วดิ
เดี๋ยวผมวางแกก่อน
Fox, you need to get in the circle item. Need to get in the circle, they're taking it. Yeah, there's loads of dudes on it.
โอเคเข้ามาโรงเรียนฟอร์ส
OP มันใกล้เกินอันเก่าเออ
cover ผมด้วยเอ้ยโดนยิงโดนยิงจากทางซ้าย
เป็น
วางไม่อย่างเงี้ยเหรอเฮีย
ด้านหลังโดนยิงด้านหลัง
ยังมีคนอะโมโจ mark ตรงนี้ให้หน่อยนะ mark คน
อ๋อยังโดนยิงอยู่เลยใครวะยิง
ผมว่าขวาสุดแหม่เลยดีกว่า
มีคนอยู่ด้านหน้าในทุ่งหญ้า
มอง
เอาไม่มี cotton bud ให้เวน
โอ้ยเหี้ยแม่งเต็มเลยไอ้สัตว์ได้
โอ้แกรี่วางโล่งๆไม่มีอะไร cover เลยเหรอ
แม่งเต็ม ด้วย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละผมวางได้สุดแค่นั้นแหละ ใกล้กว่านั้นที่กำบังวางไม่ได้ไกลกว่านั้นก็ไปไม่ถึง
เฮ้ยรถถัง พูม่าอยู่ทาง
ไหน
north ถนนตรงกลาง
ชิบหายอยู่หลังเรา
เหมือนอยู่หลังเขาหรือเปล่าผมมองไม่เห็นอะ
ไม่ใช่ west east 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 ไม่ใช่ north เออตรงข้ามกัน
มาให้หน่อยขอ mark
ไอเอฟน่าจะจัดการอยู่ คันกลาง
โอเค เราไปขวาสุด
They are in the trench, man. In the trench.
This window.
I need some help here.
Enemy directly.
ระวัง windmill นะรถอยู่
เออ เละ
Pretty much in these space the east side of infantry marking backwards.
เห็นรถถังไหมวะ
ส่องอยู่ ยังไม่เห็นเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว Panther 200 100 220 120 120ซ้ายหันปืนซ้าย
ไอ้โหลดผิด
ยังไม่รู้เรื่อง
โหลดผิด
อ๋อ track มันพังมั้งไม่รู้โง่เลยมันโดนดูมันเจ็บอยู่อะ
เฮ้ย กดปืนไม่ได้แป๊บนึงนะ
โอเคโอเค ยังไม่รู้เราว่าเราอยู่ตรงนี้เลย เห็นแต่ป้อมแล้วนะตรงเนี้ย ต้องรอมุม
ไม่เฮียโดนเลย
ติดติด
เบ้าเถอะ
อยู่นี่อยู่นี่รอรออ๋ออยู่เชี่ยติดติดมันมีไอ้นั่นบังอะไรอยู่อะ
มันเข้ามาทางแกรี่แล้วช่วยด้วยครับ
โอ้ยแกลี่
ยิงคนเนี้ย Panther อยู่ข้าง windmill ใช่ไหม
โอ้ย
เดินหน้าไม่ได้อะเดินหน้าหน่อยดิกดปืนไม่ได้แล้วต้องลงไปขับให้หน่อย
มองไม่เห็น ได้ได้ได้
เดินหน้านิดหนึ่งอะให้หน้ามันตกกดลงมาเลย
โดนระเบิดกูตายทั้ง squad แบงมุม หลบอยู่ในมุมโดนผมปาระเบิดไป
โอเคพอ
ก็ไอ้เหี้ย ระเบิดดอกเดียว เลยตรงนั้น กูชอบจัง
เบคอน
โอ้ยเกือบไม่ทัน
Windmill ตรงกลาง
แล้วบรรทุก250กำลังวิ่งกลับ ไม่รู้ทันไหม วิ่งเร็วอยู่160อ่ะ พัง คนวิ่งอยู่เยอะอยู่นะทางไป windmill อ่ะด้านซ้าย
Tiger นะ
King Squad will hold.
เฮ้ย Panther ออกมาแล้ว Panther ออกมาแล้ว100 106 106เห็นด้านล่าง เห็นล้อมันแล้วก็ตัวมันอ่ะคิดว่า พังแล้ว
เรียบร้อย
โอเค Panther พัง
โหนดหายหมดเลยเสียโซน
IS the middle four.
ใช่ Panther ใหม่คันหนึ่ง150ขวา
กดผิดไอ้เหี้ย
ทันทันทัน
154ยังไม่เห็นเราคิดว่า
เห็นมุ่งมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกำลังมุ่งเด้งเด้ง
เฮ้ยเอาเฉย
ยังไม่หยุดที่ยังขับมาเรื่อย
ข้างหลังข้างหลัง
ๆพัง
หมดโยข้างหลังมาแล้วข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เชลแล้วติด satchel แล้ว บนหัวบนหัว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เชี่ยออกรถโคตรช้าเลย
ทำอะไรไม่ได้
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวอะไรวะ
เช็คให้ว่ามีไหม
ตัวอะไรวะดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร
ไม่มีไม่เห็นอ่ะไม่เห็น satchel
จะถอยแล้ว
จะวางหรือเปล่ากำลังจะวาง
เราโดนล้อมขนาดนี้แล้ว ต้องถอยไปชิดๆ map อะ
The IS Charlie 3 got a little
มีรถถังอยู่D8
แต่ว่าติดต้นอ๋อจบแล้ว
มันกว่าจะเปลี่ยนกว่าจะอะไร นานเหลือเกิน
เราโดน can stack อะ
อืม
สอง
เอ้ย
AF สองทีมอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย โดน artillery ด้วยอะ
เหรอ
เละ
เฮ้ย ลืม
ไป
กดให้เอาชิบหายก็ไม่ทัน
พักก่อนพักก่อน
โมโจ228แล้ว
228แล้วมัวโจ
220มันตั้งนานแล้ว
6 โมงแล้ว
กินข้าวแล้ว พวกคุณไม่กินข้าวกันอ่ะ
ล่าเหยื่อก่อน ล่ากับข้าวก่อน